ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า km-social นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะลิงก์เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ยุ่งยากสามารถสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้เลยแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่อยาก ทำขั้นตอนที่กล่าวมายากๆนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยเนาะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Instagram กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะผมก็จะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นผู้ติดตามและประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเนาะก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยนะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่2ก็แล้วกันนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะแล้วกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จำนวนตรงนี้เนาะก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปสัก100เลยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ด้วยเนาะ ก็เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเนาะผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์นี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าปลอดการซื้อคุณแล้วเนาะก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะเรากดที่เติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางการชำระเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์เนาะช่องที่2ก็จะเป็น True Wallet นะครับช่องทางที่3ก็เป็น Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์จีนตรงนี้ด้วยได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีทางพากย์ไทยซับไทยเนาะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับก็เข้ามารับชมกันได้เลยต่อมานะครับให้เรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะก็จะรวบรวมบริการของเว็บไซต์ไว้หน้านี้หน้าเดียวเลยนะครับก็สามารถมาเลื่อนหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้เรากดเข้ามาอ่านแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยนะครับส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินเนาะก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินตอบกลับตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ให้เรามาดูด้านล่างนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราเสร็จแล้วก็เรื่องของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ 79 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลย อ่ะหลังจากรีเซ็ตมาแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จแบบรวดเร็วเลยเนาะตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมาเช็คกันหน้านี้ได้เลยอ่ะเขาจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง5%เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการให้เยอะได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ